สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวเคียวนะครับเป็นของยอดสะสม500 บาทนะครับแล้วก็รีวิวตัวของรถทับด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีกิจกรรมดีๆมาแจกให้ทุกคนด้วยนะครับคือกิจกรรมแจกของยอดสะสม500 บาทนะครับส่วนกติกาต่างๆเนี่ยสามารถไปดูได้ที่ในเพจ MAHACHON 4Kings ได้เลยนะครับ
Yeah. ฮะ
I'm feeling high.
ฮอตเหรอ ได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรอ อยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ Pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอ ไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอฮอตเหรอ ได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรอ อยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ Pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอ ไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอคุยอะไรกันนักไอ้ศาสตร์ไม่มีคลาสมึงไม่มีศาสตร์พวกเด็กวัดชอบเดินมาดักทำเด็กฮิปฮอปเดินไม่ถนัดอวยมึงอวยกันเกินไปหนัก อวดรวยอวดแต่ธนบัตรดูรวมๆแล้วนายแม่งใช่เหมือนเศรษฐีใหม่ที่ไร้ระดับ ทักว่าเสี่ยวมึงไม่ต้องวีน เกี่ยวมันลื่นมึงไม่ต้องปีน ช่วยอะไรผมอยากได้ใหม่ช่วยรีบๆไปให้ไกลส้นตีน อยู่กับเพื่อนกูไม่ต้องสกรีนดูดแค่เพื่อนกูไม่ต้องลีนหยิบเลยเพื่อนถุงไม่ต้องซีนพาขึ้นที่สูงแบบไม่ต้องปีนหลบไปดีไอสัตว์พวกเอื้อนเป็นเสี่ยวออกไปจากเลนทำเพลงเอาใจแว้นใส่ auto-tune พวกแม่งอย่าง lame ย้อนไป10 ปีก่อนสไตล์มึงชั้นต่ำ that's the shame คิดว่าใหม่ Red Beat เขาทำมาก่อนไอสัตว์ the same กูไม่เที่ยวไปด่าคนอื่นว่าไม่ทำเงินจากเพลง ไม่ใช่ฝ่ายธรรมะกูไม่ใช่พระกูไม่ใช่เณร มึงคงคิดว่าหล่อถ้าไม่ได้พ่อมึงก็แค่เดน ไหนอะพวกกระจอกที่บอกจะไล่กูออกให้ไปจากเกมอ๋อฮอตเหรอ ได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรอ อยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ Pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอ
จบแล้วพี่แอด
ไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอฮอตเหรอ
จบแล้วเหรอ คุยกันพอดี
ได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรอ อยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ Pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอ ไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอคุยไอ้เหี้ยใหญ่พูด พูดไปแม่งก็เหนื่อยที่มึงทำมันไม่กูด ด่าไปแม่งก็เปื่อย แม่งคงคิดว่ามันเท่กันไปเทรนแบบเหี้ยๆเดี๋ยวก็โยกเดี๋ยวก็เย่ย่อกันลงไปเตี้ยๆคิดว่าหล่อเย็ดแค่นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย มึงเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยเหี้ยคนละรังกันวะไอ้น้อง มึงมันแว้นจังวะไอ้น้อง อยากจะแทงจังวะไอ้น้อง พวกมึงมันแก๊งสวะไอ้น้อง โทรหาเพื่อนก็เอาแต่ฟ้องเล่นหูเล่นตาจังหวะจะร้อง เพื่อนไม่เน้นกูเน้นแต่คล้องมึงอาจจะเห็นกูเมาแต่พร้อมทำท่อดังทำพ่อมึงเหรอทำแล้วปังปังพ่อมึงเหรอสันดานต่ำตามพ่อมึงเหรอทำให้ควันดำทำพ่อมึงเหรอไฟเลี้ยวพังทำพ่อมึงเหรอโชว์พลังทำพ่อมึงเหรอไม่ยอมฟังคำพ่อมึงเหรอมึงไม่น้อมนำคำพ่อมึงเหรอฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ Pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรอโดนกันไปกี่ช็อตพวกนายอะช็อตเหรอฮอตเหรอถ้าเป็นไม่รู้จัก
หน้า
don't give a fuck เหรอช็อกเหรอไพ่ที่จั่วในมือเมื่อกี้คือป๊อกเหรอ
ปัง
I'm feeling high.